สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านมีอ้อยจะมาชวนท่านผู้ชมทำสังขยาใบเตยฟักทองทานกันนะคะ ในสูตรนี้มีอ้อยจะใช้ฟักทองญี่ปุ่นทำนะคะ เพราะว่ามีอ้อยไม่สามารถหาฟักทองพันธุ์ไทยได้ค่ะ ฟักทองญี่ปุ่นจะมีลักษณะเล็กกำลังดี มีเนื้อที่เหนียวละเอียด รสหวานมันผิวบาง สามารถทานได้ทั้งเปลือก ถ้าหากท่านผู้ชมไม่มีฟักทองญี่ปุ่นเหมือนมีอ้อยนะคะ สามารถใช้ฟักทองไทยพันธุ์ศรีเมืองแทนได้ อร่อยได้เช่นกันค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกมีอ้อยนำฟักทองญี่ปุ่นมาล้างน้ำทำความสะอาดให้ทั่วลูกก่อนนะคะ หลังจากที่ล้างฟักทองเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะใช้พิมพ์เป็นรูปดอกไม้นะคะ กดลงไปให้ขั้วของฟักทองอยู่ตรงกลางนะคะ และทำการกดแม่พิมพ์นะคะ เพื่อให้เกิดรอยเป็นรูปดอกไม้ มีอ้อยจะไม่กดพิมพ์จนลึกเกินไปนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วจะเอาพิมพ์ออกจากตัวฟักทองยากนะคะ กดแค่ให้มีลายเส้นของลายดอกไม้ หลังจากนั้นก็ดึงแม่พิมพ์ออกมา และใช้ปลายมีดคว้านเจาะที่ขั้วตามลายรูปดอกไม้ให้ลึกลงไปประมาณ 1 นิ้วถึง 1 นิ้วครึ่งนะคะ ทำแบบนี้จนครบรอบเลยนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดไม่มีพิมพ์รูปดอกไม้เหมือนมีอ้อยก็สามารถเจาะเป็นรูปวงกลมหรือสี่เหลี่ยมธรรมดาก็ได้ค่ะ หลังจากที่ใช้มีดคว้านเจาะขั้วจนครบรอบแล้ว มีอ้อยจะใช้ด้ามของช้อนกลางช่วยงัดขั้วที่เป็นรูปดอกไม้ออกมานะคะ และมีอ้อยจะใช้ช้อนกลางขูดเอาเมล็ดและส่วนที่ไม่ต้องการนะคะ ออกให้หมดเลยค่ะ หลังจากที่ทำการขูดเอาส่วนที่ไม่ต้องการออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอ้อยจะล้างด้านในของฟักทองอีกครั้งหนึ่ง มีอ้อยจะนำฟักทองไปวางไว้บนตะแกรงนะคะ ให้คว่ำลงเพื่อให้สะเด็ดน้ำและพักทิ้งไว้ก่อน มีอ้อยจะไปทำส่วนของฝาหรือส่วนขั้วของฟักทองต่อนะคะ โดยการเฉือนส่วนที่ไม่ต้องการออกเล็กน้อย แล้วมีอ้อยจะทำการล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง นำไปวางไว้บนตะแกรงคู่กับตัวฟักทองนะคะ และพักทิ้งไว้ไปดูกันค่ะว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง มีฟักทองญี่ปุ่น 1 ลูก น้ำหนักอยู่ประมาณ 800 ถึง 900 กรัมนะคะ กะทิ มีอ้อยใช้กะทิกล่องนะคะ 200 กรัม น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ 150 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 2 4 ฟอง ใบเตย 6 ใบขมวดเป็นปม เกลือป่นเศษ1/8 ช้อนชาหรือ 2 หยิบมือ ใบเตยสีเขียวเข้มตัดให้สั้น 50 กรัม ส่วนผสมทั้งหมดสามารถเข้าไปดูที่ใต้คลิปได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือการทำสังขยาใบเตย มีอ้อยจะใส่ใบเตยสีเขียวเข้มตัดเป็นชิ้นสั้นๆ น้ำหนักประมาณ 50 กรัม ใส่ลงไปในเครื่องปั่น ตามด้วยไข่ไก่เบอร์ 2 4 ฟอง การที่ใช้ไข่ไก่อย่างเดียวจะทำให้เนื้อของสังขยามีความนุ่มอร่อยมากยิ่งขึ้น ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ 150 กรัม กะทิ 200 กรัม และสุดท้ายใส่เกลือนะคะ เศษ1/8 ช้อนชาหรือ 2 หยิบมือ จากนั้นทำการปั่นส่วนผสมให้เข้ากัน ปั่นจนใบเตยมีความละเอียด และมีสีเขียวออกมาจากใบเตยให้ได้มากที่สุดนะคะ เมื่อมีอ้อยปั่นใบเตยได้ความละเอียด และสีของใบเตยออกมาได้ตามที่มีอ้อยต้องการแล้ว มีอ้อยจะนำส่วนผสมของสังขยาใบเตยไปกรอง มีอ้อยจะกรองด้วยถุงชงกาแฟ เพราะว่ามีอ้อยไม่มีผ้าขาวบางนะคะตอนนี้มีอ้อยใช้ทัพพีทยอยตักออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าโถปั่นมีอ้อยจะมีขนาดใหญ่กว่าถุงชงกาแฟ เวลาเทลงไปทีเดียวในถุงกาแฟ มีอ้อยเกรงว่าส่วนผสมจะออกมานอกถุงกาแฟนะคะ หลังจากที่เทส่วนผสมของสังขยาใบเตยลงไปในถุงกาแฟจนหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอ้อยจะทำการหมุนด้ามของถุงชงกาแฟในลักษณะตามภาพในวิดีโอเลยค่ะส่วนอีกมือนึงนะคะ จะค่อยๆบีบรัดของส่วนถุงชงกาแฟด้านล่าง จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนไม่สามารถบีบส่วนผสมของสังขยาใบเตยออกมาเป็นของเหลวได้ และมีอ้อยจะทำการกรองกับตะแกรงกรองตาถี่อีกครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีเศษของใบเตยและเศษของส่วนผสมอื่นๆติดมาด้วย เมื่อทำการกรองสังขยาใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะทำการพักทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที และหลังจากนั้นทำการตักฟองที่ลอยขึ้นมาบนผิวของสังขยาใบเตยนะคะ ออกให้ได้มากที่สุดและพักทิ้งไว้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเตรียมเทสังขยาใบเตยลงไปในลูกฟักทอง โดยต้องเตรียมภาชนะที่สามารถทนความร้อน และสามารถเป็นฐานหนุนฟักทอง เพื่อให้ฟักทองทรงตัวได้ดี ไม่เอียงตัวไปมาในขณะที่ทำการเทสังขยาใบเตยลงไป มีอ้อยจะเทส่วนผสมของสังขยาใบเตยลงไปในลูกฟักทองไม่เต็มดีนะคะ ให้เหลือพื้นที่เล็กน้อยตามภาพในวิดีโอเลยค่ะ เพื่อที่เวลานึ่งสังขยาจะได้ไม่สุกฟูล้นออกมามากเกินไป แต่ถ้ามีฟองตักฟองออกทิ้งก่อนที่จะนำไปนึ่งนะคะ มีอ้อยตั้งหม้อนึ่ง โดยใส่น้ำประมาณ 3/4 ของหม้อนึ่ง ใช้ไฟแรง รอจนน้ำเดือด เติมใบเตย 6 ใบ ขมวดเป็นปมลงไป จากนั้นปรับไฟเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อน และวางชั้นหม้อนึ่ง ตามด้วยสังขยาใบเตยฟักทอง ปิดฝาและทำการนึ่งประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง ช่วงระยะเวลาในการนึ่งขึ้นอยู่กับขนาดของลูกฟักทองและหม้อนึ่งนะคะ ช่วงเวลาในการนึ่ง 1 ถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง มีอ้อยจะทำการเปิดฝาและปิดฝาทุก 15 นาที เพื่อป้องกันไม่ให้ฟักทองแตกนะคะ หลังจากที่ทำการนึ่งผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้ว มีอ้อยจะวางคั่วฟักทองที่เป็นรูปดอกไม้ลงไป และทำการนึ่งต่อเนื่องอีกครึ่งชั่วโมง หรือจนกว่าสังขยาใบเตยฟักทอง และส่วนของคั่วของฟักทองที่เป็นรูปดอกไม้จะสุกนะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ ในช่วงระยะเวลาในการนึ่งยังคงเปิดฝาและปิดฝาทุก 15 นาที หลังจากที่นึ่งผ่านไปแล้วชั่วโมงครึ่ง มีอ้อยเปิดฝา เพื่อทำการเช็คสังขยาใบเตยฟักทองว่าสุกดีแล้วหรือยัง มีอ้อยจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ทิ่มลงไปในสังขยาใบเตย ถ้าไม่มีเนื้อของสังขยาใบเตยติดไม้ แสดงว่าสังขยาใบเตยฟักทองสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอ้อยปิดไฟและพักทิ้งไว้ให้เย็น หลังจากที่สังขยาใบเตยฟักทองเย็นตัวแล้ว ให้ท่านผู้ชมตัดเป็นชิ้นให้ได้ขนาดที่ท่านผู้ชมต้องการเลยค่ะ สังขยาใบเตยในสูตรนี้นะคะ จะมีความหอมของใบเตย และมีความหวานกำลังดี และจะมีความหอมหวานมันจากฟักทองญี่ปุ่นควบคู่ไปด้วย มีอ้อยขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอมีอ้อยตั้งแต่แรกจนจบ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดชอบ ฝากกดติดตามหรือกดไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปของมีอ้อย ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ